วันนี้สอนใช้ AI วันละตอนจะพาทุกคนมารู้จัก Gamma เครื่องมือทำ Presentation ที่กำลังมาแรงมาก และเหมาะกับนักการตลาด คนทำคอนเทนต์ หรือใครก็ตามที่ต้องพรีเซนต์งานบ่อย Gamma.app คือเครื่องมือที่ใช้ AI ช่วยสร้าง Presentation รายงาน หรือเอกสารต่างๆ ให้ดูดีแบบมืออาชีพ ความต่างจาก PowerPoint หรือ Google Slide คือคุณไม่ต้องเริ่มจากสไลด์เปล่า แค่พิมพ์ prompt หรือเอาเนื้อหาที่มีอยู่แล้วมาใส่ AI จะช่วยจัดโครงเรื่อง เรียบเรียงเนื้อหา และออกแบบดีไซน์ให้พร้อมใช้งาน เหมาะมากสำหรับคนที่มีไอเดีย แต่ไม่มีเวลาจัดหน้าเอง ขั้นตอนแรกเข้าเว็บไซต์ gamma.app กด Go to App แล้วเลือก Sign in with Google แค่นี้ก็พร้อมเริ่มสร้าง Presentation ได้ทันที พอเข้ามาหน้าแรกระบบจะให้เราเลือกวิธีสร้างงาน ซึ่งหลักๆมี 4 แบบ Generate เหมาะกับคนเริ่มต้น ไม่มีข้อมูลดิบ แค่พิมพ์ prompt Paste in text สำหรับคนที่มีเนื้อหาอยู่แล้ว Copy มาวางได้เลย Import file หรือ URL เอาไฟล์สไลด์เดิมหรือบทความจากเว็บมาทำใหม่ Generate from template อันนี้เหมาะกับสายจริงจัง ใช้ในแพ็กเกจเสียเงิน เพื่อคุมโทนงานให้เหมือนกันทุกไฟล์ ในคลิปนี้ผมจะลองใช้แบบ Generate และ Import URL มาเริ่มต้นทำไปพร้อมกันเลยครับ เมื่อเลือก Generate ด้านบนเราจะตั้งค่าได้ว่าอยากได้กี่สไลด์ แบบฟรีได้สูงสุด 10 หน้า เลือกสัดส่วนสไลด์ได้ เช่น 16 ต่อ 9 หรือ 4 ต่อ 3 และอย่าลืมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ จากนั้นพิมพ์ prompt หรือวางเนื้อหาที่เรามีแล้วกด Generate Outline ระบบจะสร้างโครง Presentation ขึ้นมาก่อน ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะลองให้ Gamma สร้าง Presentation หัวข้อ 7 เทรนด์การตลาดที่จะมาแรงในปี 2026 จุดนี้สำคัญมาก เพราะเราสามารถแก้หัวข้อ ปรับลำดับ หรือเพิ่มลดเนื้อหาได้ก่อนจะไปขั้นตอนดีไซน์ เลื่อนลงมาเราจะเลือกสไตล์งานได้ เช่นโทนทางการ โมเดิร์น หรือเล่าเรื่อง สามารถเลือก AI โมเดลได้ด้วย ซึ่งแต่ละตัวจะใช้เครดิตไม่เท่ากัน และยังเลือกแหล่งที่มาของรูปได้ จะใช้ stock photo ภาพลิขสิทธิ์ ใช้ภาพจากเว็บ หรือให้ AI สร้างภาพทั้งหมดก็ได้ ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จกด Generate รอไม่กี่นาทีก็จะได้ Presentation ที่ทั้งเนื้อหาและดีไซน์มาครบ สามารถปรับแต่งและ Export ออกมาได้เลย ข้อดีของ gamma.app คือ UI ใช้งานง่ายมาก ใครที่เคยใช้ PowerPoint หรือ Google Slide จะปรับตัวได้ทันที แก้ข้อความ เปลี่ยนฟอนต์ ย้าย Layout ทำได้บนเว็บเลย ถ้าต้องการเอาไปใช้งานต่อ กดแชร์แล้วเลือก Export รองรับทั้ง PDF PowerPoint Google Slide และ PNG เวอร์ชันฟรีจะมีลายน้ำ Made with Gamma ถ้าอยากลบลายน้ำต้องอัปเกรดเป็น Plus ขึ้นไปครับ ต่อมาคือการสร้าง Presentation จากเว็บไซต์ด้วย Import URL แค่เอาลิงก์บทความหรือหน้าเว็บมาใส่ Gamma จะดึงเนื้อหามาสรุป และจัดเป็น Presentation ให้อัตโนมัติ ขั้นตอนเหมือนกับการ generate ปกติ แค่เปลี่ยนต้นทางเป็นเว็บไซต์ เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องเอาบทความมาย่อยเป็นสไลด์พรีเซนต์ สรุปแล้ว gamma.app เป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์คนทำงานยุคนี้มาก เพราะมันเป็น text to slide จริง ๆ แก้ข้อความได้ตลอด ไม่ต้อง prompt ใหม่ทั้งไฟล์ ช่วยคืนเวลาให้เราเอาไปโฟกัสกับไอเดีย การเล่าเรื่อง และความคิดสร้างสรรค์ แทนที่จะหมดพลังไปกับการจัดสไลด์ เพื่อนๆ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของการตลาดวันละตอนไว้ด้วยนะครับ จะมี AI tools ใหม่ๆ ไว้มาแชร์กันอีกแน่นอนครับผม